กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ผู้ บริหารของกลุ่มแพทย์แผนไทยช่วยไทยของเรานะคะท่านได้มาร่วมให้กำลังใจพี่น้องที่ เรียนรู้จบค่ายแล้วเวลาเร็วมากเลยนะคะ10 วันผ่านไปค่ะ วันนี้ ท่าน ประธานกลุ่มแพทย์แผนไทยช่วยไทยนะคะท่านดร.โคสิตสุวินิจจิต มาพร้อมที่จะส่งกำลังใจให้พี่น้องที่ได้เรียนรู้จนมาถึงวันสุดท้ายของค่ายค่ะ กราบเรียนเชิญท่านค่ะ ค่ะ ตอนนี้เปิดได้แล้วค่ะ
โอเคครับ
ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับเจริญธรรมสำนึกดีครับดีใจได้ทุกท่านนะครับท่านอาจารย์หมอเขียว แล้วก็ท่านอาจารย์นิดหน่อยและวิทยากรทุกท่านนะครับ ครับผมดร.โคสิตสุวินิจิตนะครับประธานกลุ่มแพทย์ไทยช่วยไทย นะครับก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านได้จบการอบรมโครงการนี้นะครับในโครงการที่เราเรียกว่าแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก รุ่นที่ 13 นะครับ นี่ก็เป็นเรียกว่าทุกท่านได้บำเพ็ญประโยชน์และบำเพ็ญบุญอย่างยิ่งด้วยการสละเวลาของท่านถึง 10 วันทีเดียว ซึ่ง ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับอย่างที่เคยพูดไว้ก่อนว่าการที่จะเข้าสู่โครงการนี้ต้องเสียสละมาก เพราะว่ายุคนี้เนี่ยใครจะทิ้งภารกิจ 10 วัน มาตั้งใจศึกษาเรียนรู้ทั้งแพทย์วิถีไทยทั้งแพทย์วิถีธรรมทั้งเรื่องของพระไตรปิฎก กับท่านอาจารย์หมอเขียวได้เนี่ยต้องถือว่ามีความ ศรัทธามีความตั้งใจสูง นะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จสำคัญด้านหนึ่ง นะฮะก็เรียกว่ามี ศรัทธาอย่างจริงนะครับมีพละห้าพร้อมนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีผมยังโชคไม่ดียังไม่มีโอกาสอย่างทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็เชื่อว่า สิ่งที่ได้รับความรู้ไปนั้น ย่อมเป็นประโยชน์ที่ท่านจะได้นำไปใช้กับการพึ่งตนเองเป็นสุขภาพพึ่งตนเอง นะแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ต่อ ครอบครัวญาติมิตรหมู่มิตรดีแล้วก็รวมไปถึงสังคมตลอดจนเรากล้าใช้คำนี้เลยว่าค้ำจุนโลก ก็คือแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกเพราะโลกใบนี้ มันอยู่แบบไม่ใช่เป็นธรรมะหรือธรรมชาติไม่ได้หรอก นะถ้าไม่มีธรรมะไม่มีธรรมชาติเนี่ยนะครับอยู่ยากเพราะ แพทย์วิถีธรรมก็คือวิถีธรรมชาติแล้วก็แพทย์แผนไทยก็เป็นเรื่องสมุนไพรเรื่องอาหารการกินเรื่องเป็นของใกล้ตัวเรื่องที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายแต่ทำให้ชีวิตเราดีสุขภาพเราดีได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านแล้วก็ยินดีทุกท่านอย่างยิ่งอีกครั้งนะครับที่หวังใจอย่างยิ่งว่าทาง กลุ่มแพทย์แผนไทยช่วยไทยนะครับที่ได้มีโอกาสทำโครงการนี้ร่วมกับมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมของหมอเขียวนะครับวิถีธรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับหวังว่าเราก็จะเป็นหมู่มิตรดีด้วยกัน วันนี้นอกจากท่านได้ เรียนรู้ความรู้ดีๆไปแล้วนะครับท่านก็ได้หมู่มิตรดีอีกจำนวนมากแล้วก็ถือว่าเป็นเครือข่ายของกลุ่มแพทย์แผนไทยช่วยไทยที่เราก็เป็นหมู่มิตรดีด้วยกัน แล้วเราก็จะรวบรวมผู้คนที่ จบการอบรมเหล่านี้อยู่ในรายกลุ่ม นะครับที่เป็นหมู่มิตรดีและมิตรเชื่อมโยงกันที่ทำให้ วิชาความรู้หรือว่าองค์ความรู้เนี่ยนะครับทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์วิถีธรรมเนี่ย กระจายไปสู่โลก ครับเพราะโลกเนี่ยอยู่กับธรรมชาติ วันนี้บางทีวิชาการแบบฝรั่งก็ไปแบบเคมีไปอะไรมากเกินไปนะครับก็อาจจะเป็นปัญหา แต่ไงก็ตามเราก็ผสมผสาน ตอนนี้เราก็เรียนรู้การอยู่ร่วมกันอยู่กับในโลกนี้ได้อยู่กับธรรมชาติได้แล้วก็อยู่ร่วมกับทุกคนได้ด้วยศาสตร์วิทยาการนะครับก็แสดงความยินดีอีกครั้งนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์หมอเขียวขอบคุณท่านอาจารย์นิดหน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านรวมทั้ง วิทยากรทุกท่านตลอดจนคณะกรรมการกลุ่มแพทย์แผนไทยช่วยเหลือคนนะครับที่ได้ร่วมโครงการนี้มาถึงรุ่นนี้แล้วแล้วหวังใจอย่างยิ่งว่านะครับท่านที่ได้ประสบการณ์ดีๆนะครับเมื่อสักครู่ผมก็ได้ฟังคำที่ท่านแสดงความเห็นกันเนี่ยครับก็คงนำประสบการณ์ดีๆเหล่านี้ ไปวิทยาทานนะครับซึ่งเป็นบุญไปบอกต่อให้คนได้นำไปใช้เป็นสะพานบุญต่อเนื่องไปแล้วก็ทำให้เครือข่ายของเราเนี่ยกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนเราไปช่วยค้ำจุนโลกได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับก็ขอความแสดงความยินดีทุกท่านนะครับขอให้บุญที่ทุกท่านได้ร่วมกัน บำเพ็ญและทำนี้นะครับส่งผลให้ทุกท่านตลอดจนครอบครัวของทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่มีภัยใดๆทั้งปวงมีแต่ความโชคดีตลอดไปครับเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านประธานกลุ่มแพทย์แผนไทยช่วยไทยเป็นอย่างสูงค่ะ ท่านดร.โคสิตสุวินิจจิตค่ะ ท่านมาให้กำลังใจเราทั้งในวันมาต้อนรับในวันแรกของค่าย แล้วก็มาให้กำลังใจในวันสุดท้ายของค่ายเป็นประจำนะคะ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ที่เราร่วมมือร่วมใจกันมาจนถึงรุ่นที่ 13 แล้วนะคะ แล้วยังจะมีรุ่นต่อๆไปนะคะ ก็พบกับท่านในการต้อนรับรุ่น 14 ครั้งต่อไปนะคะ ค่ะ ครั้งต่อไปวันที่ 1 เมษายน 2565 ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขออนุญาตทักทายเห็น ท่านนายกสภาแพทย์แผนไทยเข้ามาแล้วนะครับท่านพลเรือเอกชันชัยนะครับสวัสดีครับแล้วก็ท่าน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ทรัพย์สินทองนพคุณด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ก็ยังคิดถึงท่านนะ
เช่นเดียวกันครับ
ขอให้ได้รับความสำเร็จด้วยครับ
ครับผม
ที่ตั้ง